สวัสดีครับ รีวิว Honda Gyro Up นะครับคันนี้ ดูภายนอกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแต่งนะครับ เป็นสปอตไลท์แต่งนะครับ ชุดสีมีแตกร้าวบางจุดนะครับ รวมๆยังถือว่าดูดีครับขายไม่แพงนะครับ มีสนิมบ้างนะครับรถจอดนะครับ ถ้าจะสวยๆน่าจะเก็บงานสีนะครับคันนี้มีสตาร์ทมือนะครับ แต่เหมือน ดังแต๊บแต๊บแต๊บเหมือนถ่านไดมันหมดนะครับ แต่สตาร์ทเท้าได้นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟสต็อปเบรกติดครบนะครับ นี่ตรงนี้มีสตาร์ทเท้านะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ ยันเบาๆก็ติดผู้หญิงสตาร์ทได้นะครับ เดินเบาเรียบนะครับ บิดติดมือนะครับรถคันนี้แรงๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับไปตลาดขับในหมู่บ้านนะครับ หรือบรรทุกของของชำบรรทุกน้ำส่งในหมู่บ้าน วิ่งได้50 ถึง 60 โลนะครับ ผมน้ำหนัก 80 กว่านะครับ ขับสบาย เครื่องเงียบดีนะครับ มีหน้าร้านนะครับ ส่งได้มีปลายทางนะครับ ฝากติดตามเฟซน้องก้าวน้องเกลด้วยนะครับ ติดต่อ 0851094650 ขอบคุณครับ